รวมรถเข้าใหม่ไมล์หลักหมื่น EP 1 มีคันไหนบ้างไปดูกัน Honda Civic FK 1.5 Hatchback Turbo RS ปี 2020 ไมล์เพียง 25,000 ผ่อนแค่ 15,500 เท่านั้น New MG5 1.5D ปี 2021 ไมล์แค่ 61,000 ผ่อนเพียง 7,000 Mitsubishi Attrage 1.2 GL ปี 2018 ไมล์แค่ 32,000 ผ่อนเพียง 4,400 Nissan Note 1.2 VL ปี 2017 ไมล์แค่ 48,000 ผ่อนเพียง 5,000 Nissan Almera 1.2 e Sportech ปี 2018 ไมล์เพียง 54,000 ผ่อนเพียง 4,900 คันนี้ Nissan Navara 1.2 e Sportech ปี 2018 ไมล์แค่ 84,000 ผ่อนเพียง 4,900 คันนี้ Mitsubishi Attrage 1.2 GLX ปี 2019 ไมล์เพียง 61,000 ผ่อนแค่ 4,800 Mazda 2 1.3 High Sedan ปี 2018 ไมล์เพียง 96,000 ผ่อนแค่ 5,400 เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ กับอัปเดตรถเข้ามาใหม่ EP 1 ถูกอกถูกใจกันไหมล่ะคะ บอกเลยค่ะว่ารถสวยถูกใจลูกค้าแน่นอนสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหาพลอยได้เลยนะคะที่ 0953825506 สำหรับใครที่อยากมาดูรถจริงสามารถมาได้ที่โชว์รูม PPK Car Center อยู่ติดถนนพัฒนาการ 29 สำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ